ปลากระป๋อง คือปลาที่ผ่านการบรรจุลงในบรรจุภัณฑ์ เช่นกระป๋องดีบุก และให้ความร้อนเพื่อทำให้อาหารสุก การบรรจุกระป๋องเป็นการถนอมอาหารอย่างหนึ่ง และสามารถขยายระยะเวลาการจัดเก็บได้ นาน 1-5 ปี สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง WindyStory นะคะ วันนี้มาพบกันในหัวข้อ 10 เรื่องจริงของปลากระป๋อง ก่อนจะไปรับชมกันอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ อันดับ 10 จุดเริ่มต้นของอาหารกระป๋อง ในช่วงปี 1795 ประเทศฝรั่งเศส สมัยการปกครองของนโปเลียนโบนาปาร์ตเกิดสงครามและการสู้รบในสมรภูมิต่างๆ เช่นอิตาลี เนเธอร์แลนด์ เยอรมัน รวมไปถึงประเทศในแถบทะเลแคริบเบียน สิ่งสำคัญอันดับต้นๆในการสู้รบ นอกเหนือจากอาวุธก็คืออาหาร แต่เพราะอาหารที่มีนั้นเน่าเสียเร็วเกินไป ทางรัฐบาลฝรั่งเศสจึงได้เสนอเงินรางวัล 12,000 ฟรังก์ให้กับผู้ที่สามารถคิดค้นวิธีเก็บอาหารให้อยู่ได้นานพอ เพื่อใช้เป็นเสบียงให้แก่ทหารในช่วงสงคราม ซึ่งผู้ชนะก็คือนิโคลัสแอปเปิลโดยวิธีการคือเอาอาหารลงไปอยู่ในขวดแก้ว ที่ปิดฝาให้สนิท จากนั้นก็นำไปต้มในน้ำเดือด ซึ่งสามารถยืดระยะเวลาการจัดเก็บอาหารออกไปได้ วิธีการถนอมอาหารในขวดแก้ว จึงเริ่มเป็นที่รู้จักเพิ่มมากขึ้นหลังจากนั้น โดยในยุคแรกของอาหารในขวดแก้ว มีทั้งผัก ผลไม้ นม เนื้อสัตว์ และปลา แต่อย่างไรก็ตาม ในช่วงของการใช้ภาชนะที่เป็นขวดแก้ว ก็มีข้อเสียอยู่มาก เช่นการแตกหักของขวดแก้วระหว่างการเดินทาง ทำให้นักประดิษฐ์และพ่อค้าชาวอังกฤษ ที่มีชื่อว่าปีเตอร์ดูแรนได้เสนอให้ใช้ภาชนะชนิดใหม่ในการบรรจุอาหาร นั่นก็คือกระป๋องดีบุก แต่ทุกวันนี้การถนอมอาหารในขวด แบบที่นิโคลัสแอปเปิลคิดค้นขึ้นมา ก็ยังแพร่หลายอยู่กับชาวตะวันตก เป็นขวดที่เรียกว่า mason jar ใช้เก็บพวกซอสหรือผักต่างๆ เช่นมะเขือเทศ หรือเก็บแตงกวาดอง และนำไปต้มในน้ำเดือดอีกทีค่ะ อันดับ 9 ต้นกำเนิดของการผลิตปลากระป๋อง สำหรับการผลิตปลากระป๋องนั้น ถูกพบว่าเกิดขึ้นในสกอตแลนด์ ช่วงทศวรรษที่ 1830 โดยพ่อค้าในประเทศสกอตแลนด์เป็นกลุ่มแรกๆ ที่นำปลามาบรรจุในกระป๋อง เพื่อลำเลียงและไปขายยังตลาด แม้ตอนแรกต้นทุนการทำอาหารกระป๋องจะยังแพงอยู่มาก แต่เมื่อเวลาผ่านไปต้นทุนการผลิตเริ่มลดลง ประกอบกับชนิดของปลาเริ่มหลากหลายมากขึ้น ทั้งปลาแซลมอน ปลาซาดีน ปลาทูน่า และปลาแมคเคอเรล และคุณภาพของปลากระป๋องก็เป็นที่น่าพอใจ เพราะกระบวนการผลิตสามารถรักษาคุณค่าของเนื้อปลาได้อย่างดี พร้อมๆกับยืดอายุเนื้อปลาไปได้นานมากพอสมควร จึงทำให้ความนิยมในการกินปลากระป๋องแพร่กระจายไปทั่วยุโรป รวมถึงอเมริกาเหนือด้วย หลังจากปลากระป๋องแซลมอนเข้าอเมริกาเหนือ ในช่วงทศวรรษที่ 1840 อุตสาหกรรมการทำปลากระป๋องก็เติบโตอย่างกว้างขวาง ก่อนที่นักธุรกิจบางกลุ่มจะเห็นว่า ตลาดปลากระป๋องในอเมริกาเหนือและยุโรปมีคู่แข่งจำนวนมาก จึงเลือกเปิดตลาดปลากระป๋องใหม่ ในดินแดนใหม่ที่ยังไม่ค่อยมีใครไป นั่นก็คือกลุ่มประเทศใต้อาณานิคมค่ะ อันดับ 8 ปลากระป๋องในสงครามโลกครั้งที่ 1 ปลากระป๋องถึงจุดที่เฟื่องฟูที่สุดในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 1 เนื่องจากเป็นสงครามขนาดใหญ่ แต่ละประเทศจึงต้องการเสบียงสำหรับทหารจำนวนมาก ที่ต้องขนส่งง่าย และเก็บรักษาได้นาน สงครามโลกครั้งที่ 1 เป็นสงครามสนามเพาะ ในลักษณะการขุดพื้นที่ลึกลงไปจากหน้าดิน ให้กลายเป็นฐานที่มั่น ซึ่งเป็นการสู้รบที่ยืดเยื้อ ทหารต้องอยู่ในหลุมของสนามเพาะ เป็นเดือนเป็นปี ทำให้ปลากระป๋องที่เก็บได้นาน ถูกผลิตและส่งเข้าไปเป็นจำนวนมาก โดยผู้ผลิตปลากระป๋องรายใหญ่ตอนนั้น ก็คือประเทศโปรตุเกส ด้วยความที่ทำเลดีอยู่ติดมหาสมุทรทำให้จับปลาซาดีนได้มาก ในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 1 โปรตุเกสจึงกลายเป็นผู้ส่งออกอาหารกระป๋องอันดับต้นๆค่ะ อันดับ 7 ปลากระป๋องที่กลายเป็นของฝาก ร้านขายปลากระป๋องเป็นของฝาก เป็นสถานที่ท่องเที่ยวยอดฮิตแห่งหนึ่งของเมือง ที่มีอยู่หลายสาขาในโปรตุเกส ในเมืองใหญ่อย่างลิสบอน หนึ่งในสินค้าส่งออกยอดฮิตของโปรตุเกส ก็คือปลากระป๋อง ซึ่งถือได้ว่าเป็นผู้ส่งออกรายใหญ่ที่สุดของโลก ด้วยสภาพภูมิประเทศที่มีทะเล และมหาสมุทรแอตแลนติกล้อมรอบอยู่ 3 ด้าน ทำให้เอื้อต่อการหาปลาเป็นอย่างมาก เจ้าของร้านขายปลากระป๋องคือบริษัทโคมัว ก่อตั้งมาตั้งแต่ปี 1942 ค่อยๆเติบโตจนกลายเป็นผู้ผลิต และเป็นผู้ส่งออกปลากระป๋องรายใหญ่รายหนึ่งของโปรตุเกส แม้ว่าปลากระป๋องของโปรตุเกสจะโด่งดัง และมีรสชาติอร่อย แต่ไม่ใช่ทุกคนที่จะอยากซื้อปลากระป๋องไปเป็นของฝาก วิธีการของบริษัทนี้ คือเปลี่ยนแพคเกจจิ้งของปลาซาดีนในน้ำมันมะกอก ให้มีความไม่เหมือนใคร โดยใช้เลขปีเกิดอยู่บนแพคเกจจิ้ง บนหน้ากระป๋องจะมีบอกรายละเอียดว่าปีนั้นๆ เกิดเหตุการณ์สำคัญอะไรบ้าง และมีคนดังคนไหนเกิดในปีนั้นบ้าง โดยแต่ละทศวรรษจะมีสีแตกต่างกันไป วางเรียงตามคศ ตั้งแต่ปี 1916 จนถึงปีปัจจุบัน และแม้ว่าปลาซาดีนกระป๋องที่ขายในร้านจะมีราคาเริ่มต้นแพงกว่าในซูเปอร์มาร์เก็ตถึงเท่าตัว แต่นั่นก็ไม่เป็นปัญหา เพราะคนก็พร้อมที่จะซื้อเป็นของฝากค่ะ อันดับ 6 จากโรงงานปลากระป๋องสู่ศูนย์อนุรักษ์ทะเล พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำมอนเทเรเบย์เป็นพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำที่มีชื่อเสียงแห่งหนึ่งของโลก มีการจัดแสดงสิ่งมีชีวิตประมาณ 3.5 หมื่นตัวอย่าง โดยมีการหมุนเวียนน้ำทะเลจากอ่าวมอนเทเรเข้ามาหล่อเลี้ยงชีวิตภายในพิพิธภัณฑ์ เดิมที่ตั้งของพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำมอนเทเรเบย์ในอดีต เคยเป็นที่ตั้งของโรงงานผลิตปลาซาดีนกระป๋อง บนถนนแคเนริโล เลียบชายฝั่งมหาสมุทรแปซิฟิก ในเขตเมืองมอนเทเร รัฐแคลิฟอร์เนีย ในอดีตบริเวณอ่าวมอนเทเร มีความอุดมสมบูรณ์และเต็มไปด้วยสัตว์ทะเลจำนวนมาก โดยเฉพาะปลาซาดีน จึงมีการทำอุตสาหกรรมประมง และโรงงานผลิตปลาซาดีนกระป๋องอย่างเป็นล่ำเป็นสัน แต่ในช่วงต้นศตวรรษที่ 20 ปลาซาดีนในทะเลลดจำนวนลงอย่างรวดเร็ว จนแทบจะสูญพันธุ์ภายในเวลาไม่กี่สิบปี เป็นเหตุให้อุตสาหกรรมปลากระป๋องในบริเวณดังกล่าวต้องทยอยปิดตัวลง จึงทำให้ต่อมาเดวิดแพ็กการ์ดหนึ่งในผู้ร่วมก่อตั้งบริษัทฮิวเลตแพ็กการ์ดหรือ HP ได้สนับสนุนเงินสร้างอาคารพิพิธภัณฑ์หลังแรกขึ้น และเปิดทำการในปี 1984 ด้วยความมุ่งหวังให้พิพิธภัณฑ์แห่งนี้ เป็นสถานที่สร้างแรงบันดาลใจ ในการอนุรักษ์ท้องทะเลให้แก่ทุกคน กระทั่งในปัจจุบันพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำมอนเทเรเบย์ก็ได้กลายเป็นแหล่งเรียนรู้และแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญ ของรัฐแคลิฟอร์เนีย และยังกลายเป็นต้นแบบของพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำอีกหลายแห่งทั่วโลก โดยในแต่ละปีมีผู้มาเที่ยวชมไม่ต่ำกว่า 1.8 ล้านคนค่ะ อันดับ 5 ปลากระป๋องและนักบินอวกาศ งานค้นคว้าวิจัยด้านโภชนาการสำหรับโครงการอวกาศ ไม่ใช่แค่การเตรียมอาหารอวกาศเท่านั้น แต่อาหารที่ใช้ต้องเป็นสารอาหารที่เป็นประโยชน์ และเพียงพอแก่ความต้องการของร่างกาย จึงจะสามารถช่วยให้เราหลีกเลี่ยงภาวะการขาดวิตามินและอีกหลายโรคได้ นอกจากกรรมวิธีบรรจุอาหารในถุงแบบแห้งแช่แข็งแล้ว ปัจจุบันยังมีการเก็บอาหารแบบฉายรังสี การเก็บแบบคงความร้อน ที่ทำให้สามารถแกะออกมาแล้วกินได้ทันที และยังมีบรรจุภัณฑ์ที่ได้รับความนิยมอีกประเภท คืออาหารกระป๋อง ซึ่งส่วนใหญ่บรรจุเนื้อสัตว์ หรือปลาในเยลลี่ สามารถอุ่นในเครื่องทำความร้อนไฟฟ้า แบบพิเศษได้ด้วย โดยอาหารสำหรับนักบินอวกาศในยุคแรก มักเป็นอาหารแห้งกึ่งสำเร็จรูป และอาหารกึ่งเหลว ที่บรรจุอยู่ในหลอดทำจากอลูมิเนียมคล้ายหลอดยาสีฟัน ส่วนมากมีรสชาติไม่น่ารับประทาน และมีความยุ่งยากในการเติมน้ำ ก่อนที่ต่อมาบรรจุภัณฑ์สำหรับอาหารอวกาศแบบใหม่ จะถูกนำมาใช้ในโครงการอพอลโล เป็นถุงอาหารที่ไม่ต้องเติมน้ำ แบ่งได้อยู่ 2 แบบ อย่างแรกเป็นถุงพลาสติกหุ้มด้วยแผ่นอลูมิเนียม อย่างที่ 2 เป็นอาหารกระป๋อง แม้ข้อเสียของอาหารกระป๋อง คือกระป๋องเปล่ามีน้ำหนักมากกว่าอาหารที่บรรจุอยู่ภายในถึง 4 เท่า แต่รูปแบบการบรรจุอาหารแบบใหม่นี้ทำให้นักบินของโครงการอพอลโล สามารถเห็นและได้กินอาหาร รวมทั้งใช้ช้อนในการรับประทานอาหารในอวกาศได้เป็นครั้งแรก ซึ่งก็ทำให้นักบินอวกาศมีความสุขกับการรับประทานมากกว่าแต่ก่อน ที่ต้องดูดกินจากหลอดบรรจุอาหารค่ะ อันดับ 4 ที่เปิดกระป๋อง ปลากระป๋องหรืออาหารกระป๋อง ช่วงแรกการเปิดกินต้องใช้มีดปลายแหลมหรือดาบปลายปืน ที่มีความแข็งแรงระดับหนึ่ง เพราะกระป๋องยุคแรกนั้นยังมีความหนาอยู่มาก ถึงแม้ว่าการถนอมอาหารในกระป๋องโลหะ จะมีมาตั้งแต่อย่างน้อยในปี 1772 ในเนเธอร์แลนด์ แต่ที่เปิดกระป๋องอันแรกกลับเกิดขึ้นในปี 1855 ในอังกฤษ โดยโรเบิร์ต ยีสต์ที่ได้ผลิตที่เปิดกระป๋องชนิดคันงัดขึ้น และมีการพัฒนาอีกหลายครั้งจากหลายบุคคล เช่นในปี 1858 ในสหรัฐอเมริกา เออร์ซ่าวอร์เนอร์ ได้พัฒนาที่เปิดกระป๋องชนิดคันงัดอีกแบบที่ทำงานได้ดีขึ้น ในปี 1870 ได้เกิดที่เปิดกระป๋องแบบล้อหมุนขึ้นเป็นครั้งแรก ซึ่งมีข้อดีคือได้รอยตัดที่เรียบไม่หยักคม จึงไม่เป็นอันตรายต่อผู้ใช้งาน ในปี 1925 ได้พัฒนาลักษณะล้อฟันเลื่อย และเพิ่มให้ติดกับล้อตัด บริเวณริมกระป๋อง เป็นการออกแบบที่ใช้งานง่าย และเป็นหนึ่งในที่เปิดกระป๋องที่เป็นที่นิยมที่สุด จนในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 การเปิดกระป๋องหลายแบบถูกพัฒนาเพื่อใช้ทางการทหาร อย่างเช่นที่เปิดกระป๋อง P38 และ P51 ที่เป็นการออกแบบที่เรียบง่ายและคงทน จนในปัจจุบันการมาเป็นที่เปิดกระป๋องไฟฟ้า ซึ่งพบเห็นได้อย่างแพร่หลาย จากการผลิตขึ้นในปลายทศวรรษที่ 1950 ค่ะ อันดับ 3 ปลากระป๋องในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ หลายประเทศในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ล้วนแต่เคยตกเป็นอาณานิคมของต่างประเทศ ที่เข้ามารุกรานชาวท้องถิ่น เพื่อแสวงหาทรัพยากร การล่าอาณานิคมในประเทศแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ มาพร้อมกับเหล่าคนทำงาน ข้าหลวง และข้าราชการ ที่ต้องมาทำงานยังพื้นที่ต่างถิ่น ปัญหาหนึ่งคือการปรับตัวเรื่องอาหารการกิน ซึ่งอาหารต่างถิ่นมีความแตกต่างจากอาหารบ้านเกิดอย่างมาก ปลากระป๋องจึงเกิดมาเพื่อแก้ปัญหานี้ ปลากระป๋องยี่ห้ออยัมถูกก่อตั้งขึ้นครั้งแรกที่มาเลเซีย ในปี 1892 โดยอัลเฟรด คูเว ชาวฝรั่งเศส แม้จะมีสินค้าหลากหลาย แต่เป็นที่นิยมที่สุดก็คือปลาซาดีนกระป๋อง ในช่วงที่ปลากระป๋องถูกนำมาขายในกลุ่มประเทศใต้อาณานิคมในยุคแรกๆ ต้นทุนการทำอาหารกระป๋องยังแพงอยู่มาก ประกอบกับที่เปิดกระป๋องยังไม่แพร่หลาย ด้วยเหตุนี้กลุ่มคนที่สามารถเข้าถึงอาหารกระป๋องได้ จึงมีเพียงเฉพาะกลุ่มข้าหลวง ทหารของประเทศเจ้าอาณานิคม และผู้มีฐานะเท่านั้น แต่เมื่อภายหลังที่ต้นทุนการผลิตปลากระป๋องเริ่มถูกลง และที่เปิดกระป๋องเริ่มแพร่หลาย ประกอบกับเจ้าของธุรกิจปลากระป๋องบางเจ้า เริ่มปรับภาพลักษณ์แบรนด์ปลากระป๋องของตน จึงทำให้มีการบริโภคอย่างทั่วถึงมากกว่าแต่ก่อนค่ะ อันดับ 2 ปลากระป๋องในประเทศไทย ปลากระป๋องมีบทบาทในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ มานานอย่างที่ทราบกันดี แต่ไม่มีบันทึกอย่างชัดเจน ว่าคนไทยได้เริ่มกินอาหารประเภทนี้มาตั้งแต่เมื่อไหร่ ซึ่งจากข้อมูลพบว่า บริษัทเจริญอุตสาหกรรมจำกัด นับเป็นโรงงานผลิตปลาซาดีนกระป๋อง แห่งแรกในประเทศไทย ที่ถูกก่อตั้งตั้งแต่เมื่อปี 1925 บริเวณจังหวัดสมุทรสาคร ปัจจุบันตลาดปลากระป๋องในไทย มีมูลค่าประมาณ 9,000 ล้านบาทต่อปี และจากการประเมินของนักการตลาดออนไลน์ เมื่อปี 2018 ระบุว่าสินค้าปลากระป๋องในประเทศไทย มีเกือบ 20 แบรนด์ โดยแบรนด์ที่ได้รับความนิยมสูงสุด มี 3 แบรนด์ ได้แก่ 3 แม่ครัว มีส่วนแบ่งตลาด 35% โลซ่า 15% ซูเปอร์ซีเชฟ 10% และแบรนด์อื่น ๆ ที่เหลือรวมกันอีก 40% นอกจากนี้ประเทศไทยยังส่งออกปลาทูน่ากระป๋อง เป็นมูลค่ากว่า 2,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ในปี 2022 โดยตลาดส่งออกหลักของไทย ได้แก่สหรัฐ ญี่ปุ่น และออสเตรเลียตามลำดับค่ะ และยังพบอีกว่า ไทยครองส่วนแบ่งตลาดโลก ในปลาทูน่ากระป๋องเป็นอันดับหนึ่ง ซึ่งสูงถึง 24.8% ของมูลค่านำเข้ารวมทั่วโลก รองลงมาคือเอกวาดอร์ และสเปน โดยปลาส่วนใหญ่ก็ได้มาจากการทำประมงแถบอ่าวไทย และทะเลอันดามัน แต่เนื่องจากปลาทูน่าที่จับได้ มีปริมาณน้อย ไม่เพียงพอต่อความต้องการของตลาดโลก อีกทั้งปลาทูน่าส่วนใหญ่ที่จับได้ในไทย มักเป็นปลาทูผิวน้ำ อย่างปลาโอดำ และปลาโอลาย ซึ่งไม่เป็นที่นิยมในตลาดต่างประเทศมากนัก ดังนั้นไทยจึงมีการนำเข้าปลาทูน่าจากต่างประเทศ เพื่อแปรรูปเป็นปลากระป๋อง ก่อนส่งออกไปยังต่างประเทศแทนค่ะ อันดับ 1 ปลากระป๋องและซอสมะเขือเทศ ปลากระป๋องไม่ใช่แค่ปลาที่แช่อยู่ในซอสมะเขือเทศเท่านั้น แต่ยังรวมถึงปลาที่ถูกแช่อยู่ในน้ำ น้ำมัน น้ำเกลือ มัสตาร์ด พริกแกง และอีกหลายชนิด แต่ชนิดที่เป็นแบบดั้งเดิมและติดตลาดที่สุด คาดว่าคงเป็นปลากระป๋องซอสมะเขือเทศ ซึ่งในแง่ของรสชาติ ซอสมะเขือเทศเป็นอาหารคลาสสิกที่คนชื่นชอบ รสเปรี้ยวจากมะเขือเทศ จะช่วยส่งเสริมรสชาติของเนื้อปลาที่นุ่ม และช่วยกระตุ้นต่อมรับรส และอีกส่วนหนึ่งที่ปลาต้องคู่กับซอสมะเขือเทศ ก็เพราะซอสมะเขือเทศช่วยเสริมรูปลักษณ์ให้ดูดี และปกปิดตำหนิบนผิวปลา การนำเข้าไปพาสเจอร์ไรซ์ในอุณหภูมิสูงทำให้ผิวปลาเกิดการเสียสภาพ แต่จะยังคงดูดีอยู่ในซอสมะเขือเทศ ซึ่งในยุคแรกๆของปลากระป๋องไทยไม่มีซอสมะเขือเทศ แต่เป็นการทำปลากระป๋องโดยใช้ซอสมะละกอมาก่อน เหตุเพราะในสมัยนั้นประเทศไทยไม่มีพันธุ์มะเขือเทศเป็นของตัวเอง ก่อนที่ต่อมาภายหลังจะมีการพัฒนามาเป็นปลากระป๋องในซอสมะเขือเทศ แบบที่เรากินกันในปัจจุบันค่ะ ถ้าเพื่อนๆสนใจหัวข้อไหน สามารถไปศึกษาเพิ่มเติมได้ ในลิงก์ที่เราแปะไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ ก่อนจะไปอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้กับเราเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ